กิ๊บเก๋ไอ้แองจี้นี่นะ เขาบอกว่าไอ้แองจี้เนี่ย มันหล่นไปแต่เจ้ามันเนาะปุ่นสี่แยกไฟแดง เจ้าหลอดหัวได้เจ้า ตอนนี้น้องแองจี้หลอดหัวได้ <laughs> ก็เลยตกรางวัลให้เจ้า <laughs> เกือบนะเจ้าเกือบ ดีเนอะที่จอดไฟแดงมาอันมาหาแล้วเจ้าตังหลัง อืมเกือบนะเจ้าน้องแองจี้คนพอตัวก้อนสองอ่ะ อืม พอปูปิ๊กแม่บอกตันว่าไฟแดง ดีข้าเจ้าหันนะเจ้าดีที่ติดไฟแดง อืมเลยตบรางวัลให้เจ้ารองเท้าคนละข้างเดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเฮ้ยไอ้นี่ไอ้น้องได้สีเหลืองน้องได้สีเหลืองนี่น้องได้รองเท้าสีเหลืองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวก่อนน้องได้รองเท้าสีเหลืองรองเท้าเด็กๆอ่ะกินไป เออนะโอ้ผมรู้จักกะมันเป็นกระดูกนะกันน้องมันเป็นหนังวัว เนี่ยมันเป็นหนังวัวนั่นน่ะอ่ะ อ่ะเอาไปการเล่นมันเหมือนกระดูกนะกันน้องแต่มันมดกระดูกอะแม่ก็เลยเอารองเท้ามาให้น้องมาการเล่นเลยอ่ะมันการแบบจ้างว่าใดเนี่ย ไอ้เบบีมันยังการจ้าง ฮะ เนี่ยเนี่ยไปการไหนฮะมันเอาไปของน้องไปแล้วอ่ะน้องได้สีเขียวอ่ะกินเลยกินเลย มันไม่ใช่หูกระดูกแต่มันเป็นหูรองเท้าเนาะไปเลยเนี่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 ยอร่อยอร่อยเนี่ย ไหนล่ะเออน่ะน้องได้สีเขียวเนี่ยเนี่ยดมเลยหอมเดี๋ยวก่อน หอมเห็นตังมานี่มา เนี่ยกินเลยมีไหนของไอ้เบบีไหนไอ้เบบีรองเท้าน้องอยู่ไหนรองเท้าน้องอยู่ไหนมีไหนของน้องน้องอยู่ไหนรองเท้าอ่ะอ่ะอันนี้ของน้องแองจี้น้องแองจี้ผมรู้จักรองเท้ากระดูกกะอ่ะใส่แล้ว ใส่ยางไปเอาไว้กัน <laughs> มันมันมีกระดูกมั้ง กูก็เลยซื้อรองเท้ามาเหมือนกันวัสดุธรรมชาติวัสดุหนังวัวตากแห้งอืมนั่นนั่น ของไอ้แบมต้องซื้อกระดูกควายมึง